ทางสมาคมหน่วยกู้ภัยร่วมใจท่าบ่อร่วมกับเครือข่าย นำข้าวสารอาหารแห้งและเครื่องดื่มนะฮะที่ได้รับบริจาคจากประชาชนมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุโขทัยซึ่งลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครับ ที่ศูนย์ประสานงานสมาคมกู้ภัยร่วมใจท่าบ่ออำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะนายคำล้นชูรัตน์นายกสมาคมกู้ภัยร่วมใจท่าบ่อพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกันนำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มนะที่ได้รับบริจาคจากประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าบ่อพร้อมรถยนต์2คัน บรรทุกสิ่งของมุ่งหน้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย พร้อมตรวจเยี่ยมและมอบถุงยังชีพในพื้นที่อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยได้เดินทางไปสมทบกับอีก2หน่วยงานที่จังหวัดหนองคายได้แก่กู้ภัยประจักษ์2ห้องและคณะกรรมการวัดโพชัยก่อนมุ่งหน้าสู่พื้นที่เป้าหมายนะครับ ทางด้านนายคำล้นชูรัตน์นะครับนายกสมาคมกู้ภัยร่วมใจท่าบ่อกล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในทางภาคเหนือในครั้งนี้ฮะส่งผลกระทบต่อเนื่องจากความสูญเสียนะครับให้กับชีวิตและทรัพย์สินด้วยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้ประชาชนชาวไทยนะฮะสมาคมกู้ภัยร่วมใจท่าบ่อจึงได้ร่วมกับกู้ภัยประจักษ์จุดหนองสองห้องและคณะกรรมการวัดโพชัยจัดตั้งศูนย์รับบริจาคนะครับเพื่อนำเงินและสิ่งของที่ได้รับบริจาคนี้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะโดยจะนำสิ่งของที่จำเป็นเข้าถึงมือผู้ประสบภัยอุทกภัยโดยตรงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารกล่องสำเร็จรูปนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มนะครับมีความจำเป็นในการดำรงชีพอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ